สวัสดีครับ ผมนายวรเศรษฐ์ ลาภภูลประเสริฐครับ อายุ 40 ปี ประกอบอาชีพค้าขาย ปัจจุบันใช้รถกระบะ 4 ประตูครับ ทำครั้งแรกเลยครับ ก็ตอนนั้นดูในโฆษณาโทรทัศน์ครับผม ก็ปรึกษาคนในครอบครัวครับ ก็มีลงความเห็นกันว่าบริษัทอื่นนี่การซื้อเบี้ยประกันก็เป็นการทิ้งเงินไปโดยสูญเปล่าครับ แต่ถ้าซื้อโครงการพี่ช้างคืนเงิน ถ้าเราขับรถดีก็เป็นการสะสมเงินออมได้ครับ ก็ลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตครับ ก็เห็นลูกค้าบ่นกันว่าไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ ผมก็เลยเข้าไปดูในเว็บไซต์ของไทยประกัน ก็ลองเปิดใจดูนะครับ ก็บริษัทไทยประกันนี้เป็นบริษัทจัดตั้งเป็นอันดับแรกของประเทศ แล้วก็มีอายุยาวนานกว่า 80 ปี ได้รับรางวัลมากมายครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าโครงการพี่ช้างคืนเงินนี้เขาดูแลรถเราและเราได้เป็นอย่างดีครับ ก็ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีนะครับ รวดเร็วเข้าใจง่าย มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าครับว่าเบี้ยประกันใกล้จะหมดอายุ อันดับแรกเลยคือเราต้องเคารพกฎจราจรนะครับ ขับรถด้วยความระมัดระวัง ตรวจสภาพรถก่อนเดินทางทุกครั้งนะครับ รัดเข็มขัดนิรภัย และที่สำคัญคือเมาไม่ขับครับ ก็เงินที่ได้คืนนะครับ ก็จะตัดทำประกันปีต่อไปครับ ของพี่ช้างคืนเงินนี่คือเบี้ยประกันจะลดลงทุกปีครับ ชอบตรงนี้ครับ ภาคสมัครใจครับ มีการคุ้มครองดีกว่าการทำประกันภัยรถยนต์แบบภาคบังคับ เพราะพี่ช้างคืนเงินสามารถเขาดูแลคนในรถเรา ดูแลเรา ดูแลรถคู่กรณี รวมถึงรถเรารู้สึกอุ่นใจดีครับ อ๋อดีเลยครับเพราะว่าเราจะได้ผ่อนชำระเบี้ยประกันได้ซื้อประกันดีๆแบบพี่ช้างคืนเงิน ทั้งที่ผมไม่มีบัตรเครดิตทุกๆอาชีพก็สามารถซื้อผ่อนชำระได้ครับ อ๋อต่อแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเราขับรถดีเราก็ได้เงินคืนเหมือนกับเป็นการออมเงิน บริการ ที่ว่าเอาดูแลเอาใจใส่ลูกค้าครับผมแล้วก็อย่างน้อยเราไม่มีบัตรเครดิตเราก็สามารถผ่อนชำระได้คิดว่าดีครับ มั่นใจขับรถดีพี่ช้างคืนเงิน